เนาะ
เป็นยามผลแน่
จักทอนี่นะคือหอมแท้
60
50เซน
50
50 เซน
2 เมตร
50ก็2 เมตรเนาะ
2 เมตรเนาะ
2 เมตร
2 เมตร
โอ้ยบ่หลาย
อันนี้ได้จักเมตรแล้วนี่นะ
<laughs> ได้เลยมั้งเม็ดปลายนี่
เมตร30 เมตรกว่าเลยเนาะฮะ
เด้ เม็ดปลายเลย
โอ้โห
ตั้งว่าเตียงบ่เพิ่นเฮ็ดให้
หลายทางอยู่ทั้งบ่เตียงบ่เสียงแน่
โอ
สมทบ้กันมาหลายสายอยู่
ทางบ่เตียงบ่เสียงเนาะได้ว่าหลายคนอยู่เนาะ
โดย โดย
โอ้ยเรียกว่าช่วยๆกันเนาะ
โดย
มีห้องน้ำห้องในแล้วก็สำบาย
แต่ก็ยังบ่ทันได้เพียงพอดอกเฮ็ดไปก่อน
โดย
เพิ่นว่า ค่าสร้างค่าหยังก็ยังบ่พอ
อืม
แต่เฮ็ดไปก่อน
อ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่บ้านไอ้อะเพิ่นเนาะมื้อนี้ กับทักทายสำบายดีเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศและนอกประเทศ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวมุกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่ามื้อนี้ทางเบาถาก็ได้มาถ่ายทำให้ทางสาวมุกเพิ่นเนาะมื้อนี้ หรือว่า ทางเบาถากับสาวมุกก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปตั้งแต่โดนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหรือว่า ย่างเวียกย่างงานแน่เนาะกับช่วงนี้ กับเป็นยามไร่ยามนาแน่บัดนี้ทางหน้าเบาถาก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC บ่ทุกคนติดตามนี่เด้อเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวถาและสาวมุกแน่เนาะ อ่ะโอเคเนาะทางบ่าวถาก็สิได้เข้าไปทักทายสำบายดีทางไอ้อะเพิ่นก่อน โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮ่าประเทศจังได๋เนาะนะ ขุดห้องน้ำบ่เนาะ ฮ่าตะ กะกะ เราก็พวกแซวเซลอยู่ ตะขุดห้องน้ำพ่อแม่พี่น้องเลยพวก เฮ็ดกินอย่างเด้อเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อ เดี๋ยวเฮ็ดกินอย่างเด้อ ไปจะได้เสร็จแล้วกันเนาะ ใหญ่คักดีอันนี้ มาเบิ่งทางนี้ก่อน สบายดีเด้อทางไงเนาะ
ดีเด้อบ่
โอ้ย เห็นยังไงนี่ขุดห้องน้ำ
แม่น
โอ้โดยสบายดี โอ้ กินแห้งเนาะ
แม่น
โอ้ ห้องน้ำออกบ่อได้นี่
บ่นะ
เออ ขุดได้จักมื้อได้อะ
ขุดมื้อเช้านี่
มื้อเช้านี่
โดย
ไว้อยู่ได้ซะเนาะอันนี้
หลายคนนะ
เป็น โดย
คนสร้างเพิ่นเก่งแน่
<laughs> สี่คนเนี่ยเนาะ
โดยเฉพาะเสื้อแดงนี่เก่งกว่าหมู่
<laughs>
เสื้อแดงหมวกลายนี่นะ
อ๋อ ขุดประมาณจักเม็ดนี่ทางไอ้
ถามสร้างเพิ่นโลดเด้อ
มา
70
70
นะจงไว้30จากหน้าดิน
โอ้ โอ้
ใส่
โดยโดย
ถ้าจะเอาเพียงหน้าดินหรือจะน้ำเข้าปากนะ
อ๋อ เป็น งบมาทางไหนจากไอ้อะ
งบบ่
โดย
มาทางเบาเสียงกับเบา เตียงเพิ่น
โอ้
กับเบา น่า สัญญา
อืม
รวมกันมาหลายหลายทางนั่นแหละ
โดยโดย เนาะมีห้องน้ำห้องในก็ สิสำบายขึ้นเนาะบัดนี้
โดย
พอนี่นึงมาก็ป่าก็โอ้ไกลซับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ โอ้ก็สิไปฮอดเนาะ
สบายดีเด้อทางนี้ ทางเฮ็ดหยังเด้นี่โดย
สบายดี
มื้อนี้ก็ ยันแล้วอยู่มื้อนี้ก็เนาะ มื้อนี้สาวนวล
โอ้
น้ำออกบ่อแล้วนี่
อืม โอ้ยามฝนเนาะ
เออ เป็นยามผลแน่
จักท่อนี่นะคือหอมแท้
สี่ท่อขึ้นเลย
โอ้สี่ท่อ
อ๋อเอาสีทอขึ้นมาเลย
แม่
ก็พอดีเนาะ บ่กว้างปานใด โอ้บุกเลย
ได้อีหรอกมื้อนี้เนาะ
สี่คนเลยบ่
แม่สี่
สี่คน
โอ้พากันเฮ็ดสี่คนเลย
โอ้นี่วิทย์เด้เนาะผู้ เพราะว่าดินเฮมันอยู่ถึง
ให้มันบ่เดะปานใดเนาะ
โอ้
แต่ว่าก็ร้อนอยู่ได้เลย อืมคงดินดากเลย
ก็มีนั่นเนาะมีผ้า ตากมานั่นเขาอยู่เนาะ
แล้วแต่น้ำออกบ่อหลายๆเนาะ
อืม
เที่ยวตักออกแล้ว
พอดีแล้วมันจังซุ่มเนาะน่ะ จังอ่อน
สี่ท่อประมาณจักเมตรนี่2 เมตร 3 เมตรพุ่นบ่
โลละ 60
โอ้
โลละ6เมตรโลละ60
คนละ 60 เซนบ่
พอ 60
เส้นบ่ต่าง
60
50
50เซน
50
50 เซน
2 เมตร
50ก็2 เมตรเนาะ
2 เมตรแล้ว
2 เมตร
2 เมตร
โอ้ยบ่หลาย
อันนี้ได้จักเมตรแล้วนี่นะ
ได้แหละมั้งเม็ดปลายนี่
30 เมตร 30
เม็ดกลัวเลยเนาะฮะ
เด้ เม็ดปลายเด้
โอ้โห
<laughs>
ว่าอยู่ได้สนี่
แล้วอะไร
จักหน่อยก็แล้วแหล้วนี่ <laughs>
<laughs> โอ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้วสเนาะ
เออ
มันจะแป้งข่างมันแล้วกัน
โอ้ย
มันลงสะดวก
โอ้บ่ฮอดมื้อเนาะ
สี่พร้อมกัน
<laughs> พอดีเฮ็ดงานม่วน ขุดแต่อันนี้บ่เด้อบ่งานเหมาบ่เด้อบ่
เพีย
เบิดเลย
โอ้เหมาบ่เด้อ
หมดเลย ทั้งก่อทั้งอันนี้เลย
แม่น
อืม โดย
พอแล้ว
สาวนวลบอกกันเนาะ
บ่ก็ขนมาแล้ว
กองบักใหญ่บ่ ตะ บอกว่าคือสิดังใหญ่เติบได้เนาะ บอกกันหลายเติบ
5 คูณ 4
5 คูณ 4
แบบก่อบ่มีเสาได้บ่
นี่แหละ
นี่หกเสา
โอ้มีแล้ว
6 เสา
เสาเอามาแล้ว
เด้
เสาไม้บ่
เสาปูนเด้
โอ
โอ้เสาปูนให้ญ่นี้
พูดบ่โอ้
นั่นแหละ
เอา
เพราะมันต่อกับครัวเลยเด้ซั่นว่า
โอ้
โอ
อื้
ต่อครัวเลย
ถือว่ากว้างอยู่เนาะ
โดย ต่อกับครัวเลย
4 คูณ5
โดย
รวมห้องน้ำพร้อม
อ๋อ
โอ้แต่รักคุณนะว่า
นี่คือที่พอ
ส่งไว้เรียบร้อยแล้ว
ตีพังไว้นี่
โอ้บ่ไงเฮ็ดโล่งเลยนะว่า
โดย
เฮ็ดโล่งหลังใหญ่เลย
เรื่องของน้ำ2 เมตรคูณ 2 เมตร
แม่นๆ
ตัวนั้นเลยขอได้
คักเลยเนาะ
นี่
หรือว่าต่อใส่กันนั่นเนาะ เป็นครัวแล้วก็ห้องน้ำ
บ่แม่นทหารบ่ซุมเจ้านะ บ่แม่น
บ่
<laughs> เห็นหมวกทหารใช่ดอก
อาหารเก่าเสือแดง
หมวกกองนั้นกองร้อน
บ่ โอ้คิดว่าต้นค่ายมาอันเฮ็ดงานวิเศษบ่วะว่าสิถามแบบนี้
เงินเดือนบ่พอใช้
ถามมิตรย่านก็ว่าเนาะ
เงินเดือนบ่พอใช้
ถามบ่ให้เกียรติทหารจักหน่อยเนาะ
เอาคือว่าจั่งซั้นวะนี่เงินเดือนบ่พอใช้จั่งใดผู้เขาบ่เป็นก็อยากเป็น
เอา
อืม
เฮ็ดบ่ดำสอน
ออกกำลังกาย
เนาะหมวกกองร้อนบ้านเพิ่น
<laughs>
บ่ข้อยสิถามถึงสายลาวกับผู้นี้นะกับผู้นี้ก็คือซิล่ะ
อืม อ๋อ
เห็นผู้นั้นไปใส่หมวกทหารอยู่เนาะ
คือแท้ๆ พอกายมากเขาก็ยังบ่แม่นในสนวน
<laughs> บ่ แต่ดอกมันนั่นก็โอ้บ่ได้เลิกปานใดถ้าเลิกก็โอ้ฉันตักน้ำ
เนาะ ช่วงนี้มันเป็นยามฝนเนาะแถวนี้ยังบ่ทันไถหุดเนาะ
ยัง
อยู่ทางบ้านแล้วเบิดเลย ผู้ดำก็มีเลย
นี่จ้ะ ฮะ ขึ้นบ่
เปลี่ยนบ่วันนี้ อ๋อเปลี่ยนเวรกันลง <laughs>
<laughs>
ผู้นั้นขุดผู้นี้ตักขึ้น
ไม่เพราะเราออกกำลังกายใส่กันเนาะ
เฮ้ยอ่อนอะเด้เนาะ มันจ่อเนาะ
มาพุดแข็ง
อย่าขุดยากนี่
มาพุดแข็งลงไปมันอ่อนครับ
<laughs>
มันเป็นดวงไฟของมันก็
ลงไปของมันเนาะ
เนี่ย
เฮ้ย
ลงไปบนดินอ่อนโลด
โน่ คือว่าเรามีบุญในสัตว์นี่
<laughs> เฮ้ยฮ้อนดินด่าเดี๋ยวเนาะ
ลงไปบนดินอ่อน
ดินเหียนเบิดเลยเด้มัน
อันนี้เบิดเลยดินแห่มันมีแต่อยู่ สั้นนี่เนาะ
ลอยน้ำที่เลย
เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่
ใส่น้ำเดียว มันมีแต่หลังครับ
อ๋อกินแห่คักดีนี่
มองหาชิดเนี่ยเนาะ มองหิน เดี๋ยวพุดแล้วแล้วเลยพาเลาะเข้าป่าแล้ว
เราหาเฮ็ดบ่
จะได้เฮ็ดปวกได้อยู่บ่ไอ้อะทางนี้
ขาบ่ได้ไปหา
เขาเพิ่นได้อยู่บ่ทางไอ้
ผู้เสือแดงอันนี้นักล่านะ
เพิ่นได้อันนั้น 4-5 โล
ว้าวตัว
โอ้ โลเท่าไหร่ไม่ค่าซื้อค่ะ
นักล่า เฮ็ด
โอ้เขามาหับซื้อก็200,000ก็
โอ้โล 200,000
เขาไปขายนั่นน่ะก็300,000
โอ้โล
บ่หลายเท่าไรโลหนึ่งเนาะ
200,000เนาะ มันนี่ขี้ดินยังก็บ่ได้ขุดลงได้เนาะ
โอ้เฮงโอบเส้นละลายแล้วมาถ่ายให้มันนัก
เอาก็ให้มันเกลี้ยงแหน่แล้ว
ใส่ขี้ดิน ไม่ขูดแล้ว
หาเนาะ
เอาขี้ดินหลากโอบ
มันก็บ่หลายปานนั้นดอกโลหนึงกันเนาะ
ไปความขี้ดิน ไปความขี้ดินนั่นแหละเนาะ
ว่าขูด
แล้วก็ออก
ขูดออกว่าราคาใหม่
เออ มันต้องเสียเวลาขูดอีกแล้วเนาะ
เลย
โล200,000เนาะตอนออก ทำอิฐเนี่ยโล300,000เนาะ300,000กว่า
นี่มันหลายแน่นี่
นี่
ลายเฮ็ดแต่เฮ็ดลาย
เฮ็ดปวกมันหลายมากไปทางไหนก็มีแต่เฮ็ดปวก
ปล่อยก็ได้ปล่อยยังไง
<laughs> ระวังเลยเนาะ
ปล่อยมันอ่อนแล้วจะเอาใจสาวใช้
<laughs> มันจ่อบุดใส่แข้งบ่แห้งเลย
เดี๋ยว
หมื่นบ่
มันมื่นเลย ค่อยๆ กับชิมจกมันล่ำจากยาวนี่
บ่ให้ตัดบ่ให้ตัด
บ่แม่นนะ เสีย
ถ้าว่าถูกเป็ดโทแล้วก็
สวม
ออกข้างอีกแล้วเนาะ
มัน40 นี่เนาะ
แม่น
แปดคนเลย
อันนี้ก็ได้แล้วประมาณ2ท่อปลายเกือบ3แล้วท่อแล้วนี่ก็ พอตีพ่นขึ้นมานี่ก็เป็น3ท่อ ประมาณเมตร40นี่เนาะเมตร30 40
ดีใจไม่อาจได้ห้องน้ำแล้วบัดนี้
เนาะ ห้องน้ำห้องในสบายแล้วบัด แต่เก่าได้สร้างไอ้อะไปทางใดแต่เก่านี่
เขาบอกเขียวๆพุ่นแหละ
ปู
ว้าป่าคนเนาะ
คุณบอกปู อ๋อตัว ย่างเพิ่นสิฮอดเนาะ
โดย
โอ้
ไกลอยู่เลยเนาะ
อืม
ว่าอะไรจำเป็น
จำเป็นที่สุดแล้วตอนนี้
โดย ห้องน้ำห้องในเนาะคือจำเป็นแหละ ยามฝนตกแฮงยาก เป็นเวรกันลงอีกบัดนี้ <laughs> เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนคิวเปลี่ยนคิว
อายุบัดนี้
อยู่นอนบ่
<laughs> นอนเนี่ยนะดิ
บ่อ่อนให้เจ้า
ทางใดอันเฮ็ดให้อ้าย
ไปผมมาผม
ทาง เออ
ไปโฮมซะเนาะ
โอ้รถเพิ่นเที่ยวไปหาซื้อเฮ็ดบ่พุ่นเนาะ เฮ็ดปวก
เอื้อยเฮ็ดหยังเด้ซะ
เฮ็ดหยังเด้
โอ้
อ่ะฝนบ่แรงปานใดเนาะแถวนี้เนาะ
ดินแห้งอยู่เนาะ
ดินแห้ง
โอ้ ฮาตะ
โอ้เครื่องไม้เครื่องมือเพิ่นเอามาเฮ็ดมื้อนี้เลยเนาะ
ครบเลยเนาะบอกกะลายได้สำนวนได้เนาะผม
บ่คลาย
เป็นพันบุญบ่จักเนาะ
ก็บ่ยากแล้วเพิ่นขุดขุมแล้วเพิ่นก็เริ่มก่อเริ่มตั้งแล้ว
อืม อ่า โอ้มีรถเที่ยวเนาะ แต่ บ่ครบบ่อ่ะเนี่ย
บ่ครบดอก
โอ้โห
ย่านเลยเนาะ
เอาแล้วบ่ทาเขาแล้ว
โอ้ย
บ่ครบ
จ้ะ อึ๊บ
สบายดีรอบนึงเด้อบ่ไทย
โดยสำบายดี เดี๋ยวฝนบ่แห้งไปทางนี้เนาะอ้าย
มื้อเช้านี่ตกอยู่แต่หากบ่แรง
โอ้ อยู่ทางบ้านแห้งเติบได้แฮะเด้
ตกหลายมื้อแล้ว
เนาะ ลมพัดเย็นมีแฮงเด้เนาะ
ฝนสิตกแล้วมื้อนี้ก็เนาะ
คืออยู่ได้แต่ฝน70พุ่นได้มื้อนี้
บ่
นี่เบิ่งในโทรศัพท์
อืม
70
ทางว่าเตียงบ่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้
หลายทางอยู่ทั้งบ่เตียงบ่เสียงแหน่
โอ
ส่วนรวมสม้ทบกันมาหลายสายอยู่
อืม
ทางบ่เตียงบ่เสียงเนาะได้ว่าหลายคนอยู่เนาะ
โดย โดย
โอ้ยได้ว่าช่วยๆกันเนาะ
โดย
มีห้องน้ำห้องในแล้วก็สำบาย
แต่ก็ยังบ่ทันได้เพียงพอดอกเฮ็ดไปก่อน
โดย
เพิ่นว่า ค่าสร้างค่าหยังก็ยังบ่พอ
อืม
อืม
โดย
แต่เฮ็ดไปก่อน ทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆ
อืมแม่ของเพิ่นนั่นแหละ
อืม
ไปถึงขั้นตอนเนาะ
โดย ค่าสร้างก็ ยังขาดอยู่ ก็ตัดออก
อืม
เอาส่ำมี
โดย
คือว่าก่อห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ก่อฉาบพร้อม เรือนครัวพร้อม แต่เรือนครัวบ่ทันได้ฉาบยังบ่มีค่าสร้าง ออก
พอแล้วเฮ็ดแต่ห้องน้ำซะก่อนเนาะ
โดย แต่เงินซื้ออุปกรณ์ก็ยังบ่เพียงพอดอก
ยังขาดหยังปูนเหล็กบ่
แม่น
อืม
ยังขาดหลายอย่างอยู่งบซื้ออุปกรณ์ก็มีแค่10,000กว่าบาทเองเพิ่นว่า
อืมโดยโดย
รวมทบสมทบกันผู้เล็กผู้น้อยเนาะ
โดย
ใจนำเนาะทางอ้ายบัดนี้ เดี๋ยวเพิ่นขุด
คือคนกับบ้านนี่แหละเนาะสร้าง
โดยโดย
อืมสบายอยู่ดอกจ้ะ
เพิ่นขุดอันนี้แล้วเพิ่นก็สิดำเนินการได้บ่ทางอ้าย
แม่น เพิ่นก็ขุดแล้วก็เพิ่นก็สิลงท่อ
โดย
ลงท่อแล้วก็เพิ่นก็สิดำเนินการคือว่าเพิ่นเฮ็ดเหมาเบิดเลยนะทั้งครัวทั้ง ห้องน้ำเพิ่นเหมาเม็ดเสร็จเบิดเลยนะ
โอ
อื้ ม
สร้างสุดเดียวนี่เบิด
ทางจุดเดียวนี้เลยเรือนนี่ก็แม่นบ่นี่เพิ่นบ่เห็น
โดย บ่แม่นอันนี้มาตั้งแต่บ้านโคก
โอ้นี่บ้านโคก้เนาะ
โอ โอ้
ภายนอกบ้านโคก
มาแต่บ้านแล้วเนาะ
ว่าวเขาบ่คำเด้
โอ้เขาบอกคำจักอยู่เนาะ
เขาบ่อ้างเขาบ่คำ
โดยโดย จำนวนจักบ่
<laughs> บ่ฮู้เด้อ
อ้าวญาติกับบ่เตียงเด้บ่คำมานี่
โอ
อ้ายสาวเงินน่ะ
้ อือๆๆ
ที่ว่าเราเฮ็ดประตูนี่
อืมๆๆจักอยู่ อืมลาวเนาะเป็นคนเฮ็ด
แม่
อันนี้ก็คักแล้วนี่เนาะ
ว่าแล้วว่าแบบ เฮ็ดทรงโมเดิร์นลงนี่เลยนั่นเนาะเป็นน้ำมาพี่
เป็นน้ำไปเลย
เป็นชามันอยากกินน้ำบ่ <laughs>
อะไรกินน้ำไปเลย
เพิ่นเข้ามาได้จักมื้อแล้วซะ
บ่แท้
ไผ
ทางบ่เตียง
เพิ่นเข้ามามื้อวานมื้อก่อนนี่ก็เข้ามาแต่
อืม
เพิ่นมา
มื้อนี้ยังบ่มีไผเข้ามาบ่ซะ
มีบ่าวพัดไซคนเดียวเข้ามา
โอ้
มาแต่เช้า
คือว่าแล้วเพิ่นอยู่ใกล้เนาะ
อืม
โดย
มาเด่นแต่เช้าก็ได้เพิ่น
อืม
ก็ว่าอยู่ว่าไปดินไม้อาดไป <laughs> มาพอดีเห็นสาวเอ้าคนคือหลายแท้ว่ะ
วัน
ก็หาก็มาดำเนินการมื้อนี้แหละ
<laughs> เฮ็ดหยังเด้ โอ
โอ้แต่
้
มาบ่เตียงเพิ่นมา
เก่า
ลงมื้อวานนี้สร้างก็มาคบมาหาเมื่อวานนี้ก็มื้อนี้เพิ่นก็มาลงมือ
โอ
อื้ ม
โดยแต่เก่าคือ ยังบ่ทันมาเฮ็ดเนาะหาก็มามื้อนี้
โดยหาก็เริ่มมื้อนี้เป็นมื้อแรก
เนาะ สิได้มาหาอ้ายอะเรื่อยดอกบัดนี้
สร้างสี่คนเฮ็ดแล้วไวอยู่ดอก
โอ้ ทหารบ่ฮะ
บ่ประชาชนนี่แหละ
โอ้
ประชาชนธรรมดา
แม่น
บ่เป็นทหารเราก็ยังเว้าอยู่เอาหมวกทหารมาใส่ซื่อ เป็นอิหยังทหารเงินเดือนบ่สูงแล้ววะ <laughs> เดี๋ยวตามสั้นตามเดิมแหล้วเนาะไอ้อะ
โดย
เจ้าเป็นนายหมู่มันก็ฮ้วยหนักแน่แหล้ว5 ล้าน6 ล้านพู้นแหละ ถ้าเป็นสำรองก็ ล้านห้าล้านแปด ตามลำดับ
มันก็มีเงินสั้นเงินเหลือพอดีเด้เนาะ
แม่น
โอ้
บัดเจ้าอัน เกษียณน่ะบัดเงินเดือนอีกได ก็ดีอยู่เพราะว่า
เกษียณก็ได้กินตลอดไปตลอดชีพได้ทหารก็ได้
โอ้
โอ้
แม่นจักว่าลูกก็ได้กินมาจักบ่
จักเลย
อืมจักว่าลูกก็ได้ โอ้เริ่มแดดแล้วเด้บัดนี้เนาะทางสร้างฮ้อนแดดแล้ว
เริ่ม เริ่มร้อนแล้วเนาะ
<laughs> อา
เปียกล่ะ กินข้าวเช้าแล้วบ่ทางนี้
กินแล้ว
ได้หยังกินอะ
ได้ ขัวไก่
อ๋อ
ไปจั่งใด
โดย ดีใจนำทางอ้าย
นะ
โดย
เพิ่นเนาะว่าอะไรของน้ำของนายเด้เนาะโดย
โดย โดยขอบคุณขอบใจเด้อเว้าท้าสาวนวลที่มาเยี่ยมมายามเด้อ
โดยเนาะ
มาเยี่ยมได้อ้ายบัดนี้ก็บ่ได้มีของฝากของต้อนนะ
โดย
บ่เป็นหยังบ่
มาถามวันนี้พุ่นล่ะ
มื้อหน้าเนาะ
เป็นหยัง
มันหน้ามันในพุ่นล่ะเนาะ
บ่เป็นหยัง
โดย
โดยบ่เป็นหยัง
โดย อ่ะดีมกดีใจนำหลายๆ
โดย
กับป้าเด้ออ้ายเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดยโดยขอบใจหลายๆเด้อเดินทางปลอดภัยเด้
โดย
อ
โอ้ยสำเร็จเนาะ ก็ยังขาดอีก
หรือว่าทางอ้ายเพิ่น เว้ากันยังว่ายังขาดหลายอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือว่ายังเป็นพวกปูนพวกหยังเพิ่นว่า ขาดหลายอย่างอยู่ถ้าคือพี่น้องท่านใดที่ว่า อยากสมทบหรือว่าอยากช่วยเหลือเพิ่นก็ สามารถติดต่อหาทางบ่าวทาและสาวมุกได้เด้อเนาะ อ่ะโอเคเนาะทางบ่าวทาก็ สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทางบ่าวทาว่าผิดพลาดประการใด ก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องท้ายนี้บ่าวทาก็สิได้กลับคำว่าสำบายดีสำบายดี